หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ งั้นนี่เลย LAWABUX มีทั้งบริการเติม Roblox แบบกลุ่ม พับ จี Free Fire แล้วก็ Valorant แล้วก็บริการฟาร์มต่างๆ หรือว่าจะเป็นไอเทมภายในเกมต่างๆ สามารถเข้าไปเติมก็ได้ที่เว็บเว็บเดียวเลย
โอ้ยเปิด TikTok เล่นดีกว่าไม่มีอะไรทำ เฮ้ย เฮ้ยเขาทำยังไงอ่ะยังสวยอ่ะเอฟเฟกต์โคตรสวยอ่ะมันทำยังไงวะ
อยากรู้งั้นเหรอ
เฮ้ยเสียงใครอ่ะเฮ้ยเสียงใครวะน่ะเสียงใคร
งั้นต้องแอปนี้เลย แอป Vibe แอปตัดต่อวิดีโอเท่ๆ เสร็จง่ายๆเพียง สิบ วินาที แอป Vibe เนี่ยมีเอฟเฟกต์มากมายให้นายเลือกเลยนะว่านายจะเอาเป็นเอฟเฟกต์แบบไหน นายสามารถเลือกได้เลย เนี่ยเดี๋ยวฉันจะลองทำให้ดูนะเน่ๆกดเลือกเข้าไป เลือกเข้าไปเนี่ย มีเอฟเฟกต์เยอะมากเลย เห็นไหมเนี่ยมันทำง่ายมากเลยเนี่ยนี่ทำเสร็จก็เป็นแบบนี้เลยเนี่ยสุดโคตรจะง่ายตั้งแต่ประมาณสิบวินาทีก็เสร็จแล้วเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวจะลองทำให้ดูอีกสักคลิปนึงละกันนะ ตั้งแต่ประมาณสิบวินาทีก็เสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยหรือทำเสร็จเนี่ยไม่อยากเก็บไว้ดูคนเดียวอยากเอาไปอวดพงอวดเพื่อนเนี่ยสามารถแชร์ลงใน TikTok หรือว่า ไอ จี ก็ได้เลย ก็เพียงแค่พิมพ์เข้าไปใน Play Store เนี่ยก็ search ว่า Vibe App นะครับทีนี้เนี่ยก็จะเจอลิงก์แล้ว เข้าไปโหลดกันได้เลย มีเอฟเฟกต์ให้เลือกโคตรเยอะ โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม เข้ามาโหลดกันเยอะๆนะ
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เราอยู่กันใน map Last Hero Academia อีกแล้วโอ้โหเปิดคลิปมากูแสบตาเลย ก็นี่ครับเป็น map My Hero คนไทยนะครับผมซึ่งโคตรดีวันนี้ครับเราได้กลับมาเล่นกันอีกแล้วเนี่ยเราอยู่กับใครเอ่ยเทเด แอดมินนั่นเองกูทำเสียงเอฟเฟกต์ให้มันยิ่งใหญ่ทำเพื่อ ในวันนี้ครับผมนะฮะจะได้มามีโอกาสในการรีวิวอัตลักษณ์แบบมากมายเลยครับผมให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะถึงความสวยงามและความขี้โกงของอัตลักษณ์ต่างๆนะเว้ยคุณผู้ชมเรียกว่าวันนี้ครับเราเหมือน all for one เลยครับคุณผู้ชม โอเคครับอัตลักษณ์แรกครับผมเริ่มด้วยที่อัตลักษณ์ one for all ไว้คุณผู้ชม มารอ skill เลย skill แรก smash wave อุชาโอ้โหโอ้โหเอิกเอิกเอิก skill สอง smash ground เป็นการทุบพื้นนะผมโอ้ โหเอฟเฟกต์อย่างสวยคุณผู้ชม skill สาม skill F น่าจะเป็น พัสฟอร์ม เฮ้ยเฮ้ย พี่ผมว่าสีแบบนี้ก็เท่นะ เป็นแบบใส่ฟ้ามา อุชาโอ้ skill แบบยิ่งใหญ่ขึ้นด้วยคุณผู้ชมผมลืมเปิดเสียงเกมมาเนี่ยแป๊บนึงโอเคชัดเลย ไปเป็นเพลงก่อนเพลงก่อนโอเคโอเคโอเค skill มันยิ่งใหญ่ขึ้นด้วยเว้ยเอ้าหมดหมดแล้วอ่ะ โอ้ไม่นะ เออแล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามนะครับที่มีหลายคนถามมาเข้ามานะครับว่าเกมนี้เล่นในโทรศัพท์ได้ไหมนะครับซึ่งตอบเลยว่าเล่นได้นะผม โอ้ผมยังไม่ได้ลอง skill เมื่อกี้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงขอขอขอลองไปก่อน skill X โอ้โหแม่งวิ่งเร็วเลยคุณผู้ชม โอเคโอ้เป็นพายุเลยครับผมอันนี้อันนี้ก็เป็นอืม Amazing ต่อยแม่งลากไปนู่นเลยเหรอ ต่อยโคตรไกลเลยมาดิเฮ้ยเออเออเอ้ยแตกแตก นะครับอัตลักษณ์ต่อไปเป็น half hot half cool แล้วผมแล้วเป็นอัตลักษณ์ขึ้นร้อนขึ้นเย็นของโชโตะนั่นเองนะผมคุณผู้ชม skill Z มีไหมไม่มี มี skill F ใช่ไหมอ๋อคือต้องกดโหมดก่อนเว้ยคุณผู้ชม อ๋อเราสามารถเลือกเปลี่ยนได้ตรงนี้ว่าจะเป็นร่างไฟหรือร่างน้ำแข็งครับผม โอเคมาลองรีวิว skill น้ำแข็งก่อน Ice Travel โอเคเป็นสเก็ตน้ำแข็งนะฮะ น่าจะแบบเป็น skill ที่ใช้ในการเคลื่อนที่อย่างเดียวแล้วผมคุณผู้ชม skill นี้ ใช้โจมตีได้ไหมมะ ไม่น่าจะได้นะครับ ไหนลองซิถ้าแบบเราขี่ให้มันลื่นนะมันจะแบบลื่นหัวฟาดพื้นไหมไม่ไม่มีนะครับ <laughs> ไม่มีแบบลื่นหัวฟาดพื้นนะไม่มีไม่มี skill ต่อไปครับ Ice Barrage โอเคเป็นการสร้างแบบธารน้ำแข็งยักษ์ขึ้นมาครับผมคุณผู้ชม มาเดี๋ยวลองร่างไฟกัน ฟึบโอ้โห จะบอกว่าต่อไปมันมี half form จะบอกว่าแบบ เชื่อสามารถปรับเป็นไฟเป็นอย่างนี้ก็ได้เว้ยคุณผู้ชมเจ๋งมาก Z burning หูหู การปล่อยไฟรัวๆครับใช่ใช่เป็นการพ่นไฟออกรัวๆ burn ground ทำให้พื้นกลายเป็นการพ่นไฟนะพื้นเป็นไฟนี่ผมลองกด half form ดิ มันจะเป็นนี่ไงเป็นสองครึ่งจริงด้วย โอเค นี่เป็นแบบ combo ครับคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นผมเดาน่าจะมีน้ำแข็งแล้วก็มีไฟพร้อมกันนะฮะ skill X ใช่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  ส่วนถ้าโหมดต่อไปก็คือเป็นการปิดแล้วนะครับผมคุณผู้ชม โอเค เออเออเออนี่ อย่างครูต่อไปเป็นอัตลักษณ์ quake กับคุณผู้ชมอัตลักษณ์สัตว์อ๋อของไอตัวที่มันมาแบบสอบใบอนุญาตชั่วคราวใช่ไหมคุณผู้ชม แป๊บหนึ่งผมยังติดอันนี้อยู่เลย ติดร่างครึ่งไฟอยู่เลยเดี๋ยวขอ reset ก่อน ร่างครึ่งไฟน้ำแข็งยังติดอยู่เลยผมลืมปิดเมื่อกี้นะอ้าวพวกเกินไหนแล้ววะเนี่ย ไม่เป็นไรตรงนี้ก็ได้ skill นะครับมีไหมเนี่ยมันมันไม่ขึ้นเลยคุณผู้ชม หรือว่าเราต้องกด F อะไรก่อนหรือเปล่า skill มันไม่ขึ้นนะครับ เออเออ มันไม่มี skill อ่ะคุณผู้ชมครับ หรือว่าอัตลักษณ์นี้ยังทำไม่เสร็จหรือเปล่า เฮ้ยแล้วนั่นดาบอะไรวะน่ะ เออดาบอะไรวะเนี่ย โอ้ย มึงตีกูใหญ่เลยนะ อ๋อโอเคคุณผู้ชม skill มาแล้วนะครับ เหมือนเมื่อกี้จะเป็น bug นะฮะ โอเค มาไอตัวไหนวะที่มันตีผมเมื่อกี้ ตัวมาล้างแค้น มึงใช่ไหม ฟูเชคฟู <laughs> มา skill แรก กดเออ ไม่ติดแป๊บนึงนะผม reset character แป๊บ อาจจะ bug ก็ได้ เอ้ย นี่ผมเห็นแอดมินใช้เมื่อกี้ อ๋อนี่ไง โอ้โหโอ้สั่นแบบโคตรรุนแรง แม่งตายเลย เคยเรื่องเนี่ยมันเป็นอัตลักษณ์ที่ค่อนข้างโกงนะครับ มันก็เหมือนพลังผลกุระอะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าในเรื่องคือผลกระทบมันก็คือทำให้ผู้ใช้นะครับ สั่นไปด้วย แล้วผู้ใช้นี่มันจะปวดหมองมากถ้าผมจะไม่ผิด มันจะปวดสมองของมันมากนะครับ ปวดหัวแหละ โอเค โอเค มี skill นี้นะฮะ เอ้ย ผมยังไม่เคยเห็นแบบไหนทำเลยเนี่ย โอเค อัตลักษณ์ต่อไปนะครับ เป็นอัตลักษณ์ explosion นะครับ ก็เป็นระเบิด ครั้งที่แล้วที่ผมเล่นใช่ไหม ผมได้ explosion มาแต่กูใช้ได้แค่ skill เดียวเองตอนนั้น กูยังไม่มี stat มาแต่ตอนนี้ skill แรกนะครับ จะเป็นระเบิดแบบนี้เลย ซึ่งเราเคยใช้ไปคลิปที่แล้วแล้วนะฮะ skill ต่อไป no skull bomb เป็นยังไงวะเนี่ย เฮ้ย ว้าบเหรอ อ๋อ เหมือนแบบระเบิดส่งตัวเองแล้วแบบมา bomb หัว bot พวกนี้นะฮะ มันว้ามาตีหรือเปล่า ผมเล็งมาตัวนู้นได้ไหมตัวนู้น มันเล็งตัวไหนวะเนี่ยคุณผู้ชม หรือว่ามันเล็งไปทางด้านหลังเราอย่างเดียว ใช่ไหมวะ อ๋อ มันไปทางด้านหน้านะครับ แต่ทิศทางไปยังไงวะเนี่ยคุณผู้ชมครับ <laughs> ผมผมใช้ทิศทางไม่ถูกว่ะ เฮ้ยมัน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 มาด้าน ด้านเนี่ย อะไรวะเนี่ย ว่ามันเล็งตามเมาส์ มันอะไรวะเนี่ยมันมาทางนี้กูใช้ไม่เป็นนะคุณผู้ชม กูใช้ไม่เป็น ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับ เอาว่ามันเป็น skill ที่ เหมือนแบบ ปึ๊บใช้ระเบิดยิงตัวมานะฮะ โอ้ ตรงนี้มีโค้ดเต็มเลยเว้ยคุณผู้ชม โอ้แต่ละโค้ดนะครับ ก็เขียนว่าเราจะใช้ไปเราจะได้อะไรบ้างนะครับผม เฮ้ย ตรงนี้มีโค้ด miuma ด้วย สุดเจ๋งไปเลย ได้เงินตั้งหนึ่งหมื่นว้าว สุดปังคุณผู้ชม สุดปัง ต่อไปครับ อัตลักษณ์ Engine Rocket Boost ฟืบฟืบนี่นี่นี่เฮ้ย ตรงนี้หรือเปล่าวะที่ผมเกิดตอนแรก ใช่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  อ๋อ กดได้อีกเลยไหมกดได้อีกรอบแล้วมั้ยอืม น่าจะยังไม่มี skill อะไรเพิ่มนะผม น่าจะแบบทำให้วิ่งได้อย่างเดียวก่อนนะฮะ น่าจะเป็นอะไรที่ใช้ในการเคลื่อนที่มากกว่าครับตอนนี้ skill น่าจะน่าจะมาในอัปเดตหน้าๆนะครับผมคุณผู้ชม โอเคโอเค แต่มันเร็วจริงๆนะเนี่ย พุ่งปี๊ด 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 เอาเบรกไม่อยู่ <laughs> เบรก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 หยุดไม่อยู่แล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้หยุดไม่อยู่ของจริงคุณผู้ชม โอ้โอ้ไม่หยุดไม่อยู่ นี่ผมไม่ได้กดคีย์บอร์ดนะเนี่ยผมสาบานได้เลยว่าผมไม่ได้กดคีย์บอร์ดแล้วเว้ย เนี่ยแต่ตัวกูเบรกไม่อยู่จริงๆ เออเนี่ยตายเลยจะได้เบรกอยู่ <laughs> โดนหยุดด้วยความตายเป็นไงล่ะแล้วต่อไปครับผมเป็น Zero Gravity นะครับ มาลองใช้กันดู skill แรก Zero Ground โอเค เป็นพื้นแรงโน้มถ่วงอะไรประมาณนั้นนะฮะ นี่แน่ skill ต่อไป Triple Rock Triple Rock โอเค โอเคทำให้พื้นที่รอบๆนะครับ ไล่ไล่แรงโน้มถ่วงแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็ทุ่มศัตรูนะฮะคุณผู้ชม นี่เนี่ยนี่นี่น่าจะเล็งไปตามเมาส์เรานะครับ ถ้าผมมาประมาณนี้มันจะเล็งที่บอทตัวนี้พอดี ตุบตุบอัดเรียบร้อยครับ เละเป็นขี้ ว่าโดนหินแถวนี้อัด อัตรานะครับ ตอนนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ หมดแล้วต่อไปจะเป็นดาบสุ่มไว้คุณผู้ชม เป็นแบบสุ่มดาบใช่ไหมผมชอบดาบเกมนี้มากเลยเว้ย อ๋อ Random Sword เว้ย เจ็ดเค อ๋อมีแบบ Demon Red Knife กับ Demon Blue Blade สุ่มทีละห้าสิบ gem นะครับ ซึ่งกูมี gem อยู่ศูนย์ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปใส่โค้ด gem ตรงนู้นก่อนครับคุณผู้ชม ตรงนู้นมันมีโค้ด gem บอก ผมเอาโค้ด gem มาใส่แป๊บ อ้าว นี่ไง ได้ gem มา อ๋อ gem เป็นประมาณนี้เลยครับผมคุณผู้ชม gem ที่ได้นะครับ เก็บโอเค เราจะได้หนึ่ง gem อ๋อเหมือนเราจะเก็บตามพื้นได้หรือเปล่า น่าจะหาได้จากตามพื้นหรือไม่ก็ monster drop แหละครับคุณผู้ชม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ ส่วนอันนี้ที่ผมได้มาเป็นดาบ อ๋อ นี่เหรอ Demon Red Knight มี skill ด้วยนะครับ จะเป็นดาบปีศาจเว้ย ดาบปีศาจแดงอะนะแม่งเท่ดีว่ะ แต่ยังไงดาบเติมที่ผมเคยใช้เมื่อคลิปที่แล้วแม่งก็โนหนึ่งสุดๆเลยเว้ยคุณผู้ชม เฮ้ยแต่ดาบนี้ก็โหดใช้ได้แล้วเนี่ย นี่เหรอเป็น Demon Blue Blade โอ้โหดาบนี้แม่งเท่ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยดาบนี้แม่งเท่ว่ะคุณผู้ชม ฟึบอ๋อ skill คล้ายๆกันครับ แต่จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ เฮ้ยดาบสีน้ำเงินแม่งเท่ว่ะ มันดูใหญ่ดีอะ อันนี้จะเป็นอ๋อเป็นมีด อันนี้เป็นมีดนะครับ เพราะว่ามันเป็น knife อันนี้ครับมันเป็น blade นะครับ มันเป็นแบบ ยังไงอะคือ knife กับ knife กับ blade เนี่ยมันมีความแตกต่างกันด้วยแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ถ้า blade รู้สึกมันจะเป็นดาบหรือเปล่า แต่ knife เนี่ยมันจะเป็นมีดนะครับ ซึ่งผมก็แยกความแตกต่างพวกนี้ไม่ค่อยออก ใครที่เก่งหรือว่าแบบอะไรพวกนี้นะครับ สามารถบอกกันได้นะครับ คือคือครูแยกความแตกต่างไม่ค่อยออกไง นั่นครับ อันนั้นคือดาบเติมเว้ย ไม่ไงมันก็โนหนึ่งสุดๆละ ดาบเติม เวลาที่แบบ สุด cool ดูคุณผู้ชม เอฟเฟกต์แม่งเท่จัด มีบางคนนะครับ บอกว่าไอ้ดาบเติมเนี่ยมันเป็นดาบโยรุแบบไซเบอร์ <laughs> มีคนคอมเมนต์มาแม่งผมอ่านแล้วผมฮาเลย มันคือดาบโยรุเวอร์ชั่นแบบ cyberpunk ครับพี่ <laughs> คิดได้ไงวะเนี่ยมึงคิดกันได้ยังไงเนี่ยครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ ก็ใครอยากมาลองเล่นแบบนี้ครับ ก็มาเล่นกันได้นะครับผม ตอนนี้เขาเปิดให้ test อยู่ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นี้นะฮะ ก็รีบเข้ามา test เลยนะครับผม หลังจากที่ผมลงคลิปไปก็น่าจะผมลงวันไหนวะเนี่ย ก็ถ้าใครดูคลิปนี้เสร็จแล้วก็รีบมา test เลยครับผมคุณผู้ชม ผมน่าจะลงในวันเสาร์นะฮะ โอเค เอาว่าไปเจอกันใหม่คลิปหน้าของบาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ See you again later.
แงนมองบนพระจันทร์นั่งกุมมือเธอ เอาไว้บอกรักให้ฟังทุกวันพาไปกินนม เอาไหม มีแค่นายได้ไหมเขาขอแค่นี้คง